พี่มอส
น้องเมร์ก
ลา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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เมอร์กวันนี้
ตอนนี้นะคะแม่ไม่อยู่
แม่ไม่อยู่นะ
ตอนนี้เราจะสอนตอนนี้เราตอนนี้เราจะดู
อ๋อโอเค
จะตู้
<laughs> โอเคครับวันนี้นะครับป๊าป๊ากับพี่เมอร์กนะครับก็ได้ถึงเวลานะมาต่ออะไรครับ
ต่อรถ
รถโฟล์คลิฟต์
จับรถตู้ตอนนี้เราจับรถเทรลเลอร์
แล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็เทรลเลอร์นะครับนี่ดูตัวต่อเต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้
เตรียมเป็นร้านอาหาร
เราจะเริ่มต่อจากอะไรก่อนลูก
จับนี้ก่อน
เดี๋ยวเราจะเริ่มต่อจากนะเป็นโฟล์คลิฟต์ก่อนนะแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์นะครับแล้วก็รถสำหรับบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะโอเคครับนะวันนี้ป๊าป๊า
เอ้ยไม่ต้องต่อทันไหนดมเลย
เดี๋ยวป๊าป๊า
ไม่ถึงเลย
อันเนี้ยเป็นความคิดสดๆเลยนะที่เราออกมานะเพราะว่าเราประกอบสดนะครับดูสิว่าเราจะประกอบกันได้ไหมเนอะพี่เมืองเนอะ
ใช่
โอเคครับจัดไปมาพี่เมืองครับเราจะต่ออะไรก่อนนะรถ
ต่อ
โฟล์คลิฟต์นะ
รถตอนนี้ป๊าป๊าต้องต่อนู้นต่อตอนที่ตัด
อ๋อไม่เป็นไรลูกเดี๋ยว
ข้อ
เราต่อพื้นก่อน
ที่ตัดต่อ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะต่อในส่วนของล้อนะพี่เมิร์กหารถใส่ล้อมาให้ป้าบ้านนี่
มาต่อที่ตัด ตอนนี้
นั่นแหละพอแล้วนี่นะครับอันนี้คือฐานนะต่อเลยลูกโอเคอันนี้คือฐานนะ นี่นะครับฐานมันโอเคเราจะต่อไงดีเดี๋ยวป้าเร่งก่อนนะเอาพี่เมิร์กต่องี้ ต่อนี้อ่ะต่อใช้ตัวนี้ต่ออ่ะต่อลูกต่อเลยต่อเลย โอเค
เดี๋ยว
ใส่ลูกใส่ให้มันนี่ใส่มันสุดดิ มันสุดเลย นี่ไม่ใช่นี่ตรงนี้ นี่เห็นไหมไป ไปดิ
อื
โอเค
แต่ต้องทำยิ้มเด็ก
นี่พี่เมิร์ก
เฮ้ย
โอ้ยเราเริ่มได้แล้วนะไอแทนโฟล์คลิฟต์มาแล้วโอ้โห
ไม่รู้ว่า
เอาแล้ว
รถทอดยิบ
รถโฟล์คลิฟต์นะ
บนบ นบนบนบนแตกแตก
โฟล์คลิฟต์ครับ นี่ เราก็มีขั้นด้วยนะ
มันมีอะไร
นี่ไงก็ที่ยกมันไงพี่เมิร์ก
อ๋อ
ที่ยกไง นี่เราก็ต้องมีงายกนะพี่เมิร์กต่ออีก ไม่สุดเลยลูกต่อไป ต่อไป ต่ออีก
นี่เหรอ
ต่อไป
ต่อไป
ต่อไป ตัวเดียว เดี๋ยวมา ต่ออีก นี่โอ้สูงอีกครับ นี่เห็นไหมโฟล์คลิฟต์เรา อย่างเท่เลย นี่ครับ ให้เพื่อนๆดูเพื่อนนี่ครับเพื่อนๆรถโฟล์คลิฟต์เรานะครับ
เดี๋ยวพี่แม่จะรอขน แปดแปดแปด
อ๋อ เสียงถอยหลังครับลูก อ๋อดูครับนี่รถโฟล์คลิฟต์เขา
แปด แปดแปด
มีงาด้วยนะทุกคนเห็นไหมมีงายกด้วยนะครับ นี่ อ๋อ
แต่น้องขอแล้ว
เอ้ยรถโฟล์คลิฟต์
ขอดูนี่
ยกของพี่เมอร์กยกของเฮ้ยแต่พี่เมอร์กเราต้องประกอบตู้คอนเทนเนอร์นี่นะ
นี่
โอเคอันนี้เราประกอบโฟล์คลิฟต์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวโฟล์คลิฟต์ไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะประกอบตู้คอนเทนเนอร์ เอาพี่เมอร์กประกอบตู้คอนเทนเนอร์กัน จับสองมือดิช่วยกันจับสองมือดิ กดลงไหม กดลงไหมนั่นแหละลูกต่อไป ต่อไป ต่อไปลูกต่อไปลูกต่อไป ต่อไปครับ ต่อไป ต่อไปครับ ต่อให้ลงลูกต่อไปต่อไปลูกต่อไป ต่อไปครับ ต่อไป
เดี๋ยว
ไม่ต้องเงี้ยมากลูก นั่นแหละต่อไป
ถ้ามันไม่ตอนเดี๋ยวมันจะผิด
ต่อไปครับ โอเค
นี่ได้ไหม
นี่ทุกคนเราก็ได้ตู้คอนเทนเนอร์มาแล้วนะครับเอาใส่อย่างนี้
ต่อเลย
นี่มาร้าน นี่ครับอ๋อโฟล์คลิฟต์ดู
มาแม่
ทุกคน นี่โฟล์คลิฟต์ยกตู้คอนเทนเนอร์ทุกคน เพื่อนดูนี่พี่เมิร์กให้เพื่อนดูนี่นะครับนี่คือตู้คอนเทนเนอร์นะครับดูโฟล์คลิฟต์ยกตู้คอนเทนเนอร์ เอายกเอาคืออะไร อ๋อ นอ สวยงามดู เพื่อนดู เอาละครับ นี่ ตัวครับโฟล์คลิฟต์ครับยกตู้คอนเทนเนอร์มาไว้ตรงนี้เลยครับ เอาครับเอาไม่เป็นไรหรอก โอเค
แม่
คุณโฟล์คลิฟต์ครับยกตู้ให้หน่อยครับปาดปั๊บ เอาแล้วโอ้ยมาแล้วนี่ไอ้ตู้คอนเทนเนอร์มาแล้วครับ แล้วไม่เป็นไรหรอกโอเควางโอเคครับโอ้โหตู้คอนเทนเนอร์กระจายเลยครับยกทีเดียว
เอาไหม
นี่ขึ้นยาวแล้วนะ ออกขึ้นยาวตู้ไปวางไหนพี่เมิร์ก วางนู้นวางนู้นวางนู้น วางนี้ ครับ นี่วางลง นี่สุดยอดเลยนะครับ
แปดแปดแปด
โอเคครับตอนนี้ก็ รู้สึกว่าตัวต่อเราจะไม่พอนะพี่เมิร์กนะ ตัวต่อเนี่ยคือว่าส่วนมากตัวต่อมันจะมีนี่ครับมีขาเลยทำให้ในส่วนของตัวต่อที่จะมาต่อเทรลเลอร์ต่อเนี่ยนะครับมันมีไม่พอ นะพี่เมิร์กนะ นะ เราก็เลยจะไปเอาเทรลเลอร์เลโก้ลงมานะครับโอเคดีครับเดี๋ยวเอาเทรลเลอร์เรามาขนสักครู่ครับพี่เมิร์ก
ตุ๊กครับ
โอเคครับเพื่อนๆนี่นะครับเราแก้ปัญหานะครับโดยการไปเอาเทรลเลอร์ที่เป็นเลโก้ของเรามานะครับ อ๋อไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าต้องถอดออกอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันขึ้นตู้ไม่ได้ นี่นะครับผมถอดเสาก่อนนะครับเป็นเสาค้ำตู้นะครับ ป๊าป๊าเอาเนี่ยแก้ปัญหานะพี่เมอร์กนะ
ใช่
โดยการครับไปเอา
หาดุด
เทรลเลอร์ของเลโก้มาบรรทุกนะครับเอาพี่เมอร์ก
นี่
เอาแล้วครับเฮ้ยอย่าขวางดิขวางทางดิ มา นะเอาแล้วครับเดี๋ยวรถเทรลเลอร์จะ
นี่
ประคองด้านข้างครับ นี่ตู้ครับมาแล้วครับโฟล์คลิฟท์ยกตู้แล้ว
เน่
โอ้ เอาเข้าดีๆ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 เข้าไปตรงเข้าไปตรง เอาไปตรง เฮ้ยไม่ตรงไม่ตรงข้างหน้าเลยเยอะเลยถอยมาใหม่ถอยมาใหม่โอ้โหเมื่อกี้ได้แล้วไงเอามาใหม่มาใหม่ มาใหม่ แล้วไอ้ตรงนี่ไอ้ตรงนี่ไอ้ตรงเอาเกินเลยเกินแล้ว เอาไอ้ตรงไอ้ตรงดูดิดูดิดูตรงนี้ในมุมนี้ต้องเข้ามุมนี้เอาแล้วครับเดี๋ยวขยับรถหน่อยครับ โอเคโอเคพอแล้วลงมาลงมาลงมาเดินมาเดินมาอ้าวเบี้ยวเลยเฮ้ย เอาลงมาดิตรงมาอย่างเดียวตรงมาอย่างเดียวดิตรงมาดิตรงมาแล้วก็อ๋อ โอเคครับถอยไปถอยไปถอยไปครับถอยไปตรงนี้ถอยไปถอยไปโอเคครับปงบังปงบังนี่ เรียบร้อยเลยครับตอนนี้เอาครับเอาตู้ลงท่าได้เอาลงไปเลย มาเอาปงลิฟต์ถอยกันลงลิฟต์ไปเลยปงลิฟต์จอดไว้นี่ดู โอ้ดูนี่ครับเป็นรถบรรทุกตู้ครับนี่ครับเป็นรถถังยาวนะครับป๊าเอามาบรรทุกของครับแต่ว่ามันก็เปลี่ยนเป็นบรรทุกตู้40ด้านครับดูตู้นี้เป็นตู้45นะครับนี่เกินถังมาเยอะเลยรถก็มาถึงท่าเลยครับกำลังจะวนไปจอดนะครับเพื่อให้โฟล์คลิฟต์นะครับ โฟล์คลิฟต์ยกตู้นะครับโอเคครับมาออกมาละ โอเคเดินหน้าครับเดินหน้ามาเดินหน้ามา
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเย็นถอยหลังครับถอยหลังมาเอาโฟล์คลิฟต์ครับบอกหน่อยเร็วพอยัง โอเคครับถอยหลังมา เฮ้ยเดี๋ยวเรายังไม่ตรงโฟล์คลิฟต์เลย ถอยครับถอยไปถอยไปเอาพอยังพอยัง พอยังเอาถอยอีกครับถอยยังถอยยัง โอเคครับ เอาแล้วครับโฟล์คลิฟต์กำลังตักตู้เลยครับ ตักตู้ครับตักตู้ มึงโอเคครับตอนนี้ตู้ถูกยกเดี๋ยวให้โฟล์คลิฟต์ยกขึ้นเรือนะครับผมไปแล้วครับไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนี่อ๋อ โอเคครับตอนนี้ตู้ก็ถูกล้อขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะสนุกไหมพี่เมอร์ก โอ้สนุกมากเลยนะครับ
ตอนโต้
ฮะ อ๋อเรายกตู้นะครับ
ต้องเอาของไปคน
อ๋อโอเคโอเคครับ เดี๋ยวเป็นอย่างนี้ โอเคครับวันนี้ก็เนื่องจากว่าจิ๊กซอว์เราไม่พอนะเราต้องไปใช้เลโก้นะครับมาช่วยในการยกตู้ในการบรรทุกตู้ลงท่านั่นเองนะครับนี่แล้วก็ได้โฟล์คลิฟต์ครับนี่โฟล์คลิฟต์นะครับสวยงามเลยนะแล้วก็ได้ตู้คอนเทนเนอร์มาด้วยนะครับสนุกไหมครับวันนี้
เดี๋ยว
โอ้สนุกมากเสียงดังเลยนะโอ้โหแน่นอนจริงๆคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับเป็น
แน่
เล่นอะไรหรอ นี่แหละ10 ล้อไหม
สิบล้อ
10 ล้อขนดินนะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวต่อไปคลิปหน้านะครับจะเป็นแมคโครกับ10 ล้อขนดินนะ โอเคครับวันนี้ก็ คลิปในส่วนของตู้คอนเทนเนอร์นะรถเทรลเลอร์แล้วก็รถโฟล์คลิฟต์จบลงแล้วนะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมอร์กแล้วก็น้องเมร์กด้วยนะครับ
ตรงนี้ถึงโมนะ
ทั้งหมดแล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับอาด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 ยกตู้ยกตู้ยกตู้โอ้ยตู้หลุดตู้หลุดเอายกตู้ยกตู้เอาตู้หลุดตู้หลุดครับโอเคไปแล้วครับ